โอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับ ICalOSz อีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะมาบอกเรื่องของเสื้อผ้า 3D นะครับตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะครับเสื้อแจกฟรีอยู่ประมาณ 10 กว่าตัวเลยนะครับ เยอะมากๆนะครับแล้วก็จะมีเสื้อตรงนี้ด้วยนะครับที่เป็นขายทางร้านของ Robux นะครับผมเป็นทางของแจ็คเก็ตเลยนะครับผมซึ่งเสื้อราคาต่ำสุดนี่จะอยู่ที่ 50 นะเสื้อราคาสูงสุดเนี่ยจะประมาณเกิน100นะหรือไม่ก็อาจจะหลักร้อยนะครับผมมาดูกันก่อน ซึ่งตัวละครผมจะเหลี่ยมนะ อาจจะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้บั๊กเนี่ยตรงนี้นี่ไงมันจะบั๊กตรงนี้คุณผู้ชมเห็นปะ เป็นไง เนี่ยตรงเอวอะครับ มันจะบั๊กนิดนึงนะครับผมแต่ถ้าใส่กับ R2 นี่ใช้ได้เลยนะ ผมว่าใส่กับ R2 นี่ได้เลย นี่คืออะไรฮาเวนอะไร ฮาเวน โอ้ อันนี้ไม่เข้า มันดึงแก้มมากเกินไปเดี๋ยวเลื่อนขึ้นไปก่อน ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้เดี๋ยวมันมีอันนึงที่ผมว่ามันเจ๋งมาก อันนี้ก็ใส่กับอาโทก็เข้าอีกนะครับผม ผมจะไม่รีวิวอะไรเยอะนะเดี๋ยว <laughs> มันแบบคนอื่นเขาก็รู้กันแล้วอะแต่ว่าผมเพิ่งมาบอก โอเค มีอันนึงที่เท่มากๆนะครับผมมี2ชุดเลยแหละ นี่ไงซามูไรนี่ก็เท่ดีนะครับผม ซามูไรก็เท่ดี แต่ว่าใส่กับอาโทดีกว่า ดูใส่กับตัวอ้วนๆแต่ต้องไม่ก็ต้องตัวสูงนะครับ ไม่งั้นก็นี่นะ โอ้ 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 <laughs> เสื้อล่องหนเหรอ นึงอะ คุณผู้ชมขอเลื่อนหาก่อน ซึ่งมันก็นะตอนนี้คุณผู้ชม เลื่อนไปเรื่อยๆเลยคุณผู้ชม เลื่อน เลื่อนไปเลย จะเจอไหมวันนี้ ถามจริง นี่ฮะเสื้อตัวนี้ ตัวนี้ นี่ครับ ผมว่า มันเท่นะ ใส่อย่างนี้ก็เท่ ใส่กับอาโทอาจจะเท่ก็ได้นะครับผม ใครว่างก็ไปลองได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ นะครับมีอีกตัวหนึ่ง ที่ผมชอบมากกว่าตัวนี้นี่อีกนะครับผม นี่ตัวนี้เลย ราคา 79 โรบัค ถือว่าราคาแพงนะ ประมาณ 30 35 บาทไทยนะครับ 35 บาทนะ ของต่างประเทศก็แพงหน่อยนะครับผม โอเค เสื้อจะเป็นประมาณนี้นะครับผม ซึ่งเสื้อผ้า 3D เดียวสามารถใส่ได้เพียงแค่ ของ R15 เท่านั้นนะครับ ใส่กับ R6 ไม่ได้นะ ใช่ มันใส่กับ R6 ไม่ได้นะครับผม ซึ่งวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม โอเค ถ้าพูดผิดประการใดขออภัยด้วยนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม กดซับด้วยเด้อ กดไลค์ด้วย <laughs> โอเคครับ ไปละ